สวัสดีครับ สุขศึกษา for Education ครับวันนี้ครูก็จะมาแนะนำนะครับในหลัก 5 ข้อนะครับของการเสริมสร้างการทำงานของระบบย่อยอาหารกันนะครับ Five Principles of Strengthening the Function of the Digestive System. 1. Eat food at the right time and not too spicy. กินอาหารให้เป็นเวลาและไม่มีรสจัดจนเกินไป 2. Chew food thoroughly before swallowing. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน 3. Drink enough clean water at least 8 glass a day. ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพออย่างน้อยวันละ 8 แก้ว 4. Avoid tea, coffee and alcohol beverage. งดชา กาแฟ และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 5. Get enough rest to meet your body needs. พักผ่อนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย That's all. We will also have an efficient digestive system and a healthy body. เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะมีระบบการทำงานของระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพ และร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อีกด้วยครับ